คำบอกกล่าวที่ได้จากการทำสมาธิ คำบอกกล่าวแห่งครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าได้จากการทำสมาธิ จิตแห่งการผูกพันต่อศิษย์ย่อมส่งผลต่อจิตใจของศิษย์ที่อ่อนแอเสมอ บ่วงกรรมไม่มีใครหลุดพ้นได้ง่ายๆ มีแค่เบาบางลงได้เท่านั้น จำไว้นะว่าความตั้งมั่นในจิต คือพลังแห่งความสำเร็จในทุกประการ จิตจงตั้งมั่น จิตแห่งการผูกพันต่อศิษย์ ส่งผลต่อศิษย์ที่อ่อนแอ จิตของครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะไม่ใช่แค่การให้คำแนะนำ แต่เป็นพลังทางจิต ที่สามารถซึมซับ และส่งต่อไปยังศิษย์ที่จิตอ่อนแอ หรือยังไม่เข้มแข็งพอ ครูบาอาจารย์ที่มีความเมตตา ความเข้าใจ และจิตใจที่สงบ ศิษย์ก็จะได้รับความสงบและความมั่นใจในตัวเอง บ่วงกรรมไม่มีใครหลุดพ้นได้ง่ายๆ ชีวิตของมนุษย์เต็มไปด้วยบ่วงกรรม ซึ่งเป็นผลจากการกระทำ ความคิดและความรู้สึกที่ผ่านมา การปลดปล่อยบ่วงเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่สามารถทำให้หายไป แต่เราสามารถทำให้เบาบางลงได้ด้วยการทำสมาธิ การเจริญสติ และการตั้งมั่นในจิต การทำสมาธิไม่ได้ตัดบ่วงกรรมออกไป แต่ช่วยให้เรารับมือกับมันได้อย่างมีสติ มีปัญญา และไม่จมอยู่กับความทุกข์ การตั้งมั่นในจิตคือพลังแห่งความสำเร็จ ความตั้งมั่นในจิตคือการฝึกจิตให้นิ่งและมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าภายนอก เมื่อจิตตั้งมั่น สิ่งใดๆที่เราคิดทำหรือมุ่งหวัง จะมีพลังและทิศทางที่ชัดเจน การตั้งมั่นไม่ได้หมายถึงการเอาชนะโลกภายนอก แต่เป็นการเอาชนะความวุ่นวาย ความว้าวุ่นภายในจิตใจของเราเอง การตั้งมั่นในจิตคือรากฐานของความสำเร็จทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางจิตวิญญาณ จิตแห่งครูบาอาจารย์มีอิทธิพลต่อจิตของศิษย์ที่ยังอ่อนแอ บ่วงกรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่สามารถทำให้เบาบางลงได้ด้วยความตั้งมั่น ความตั้งมั่นในจิตคือกุญแจสู่ความสำเร็จ และความสงบภายใน การฝึกจิตและสร้างความมั่นคงภายในจิตใจเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ในเส้นทางของการปฏิบัติสมาธิ เราจะพบว่าจิตของเราสัมผัสถึงสิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่าที่ตาเห็นหรือหูได้ยิน บางครั้งสิ่งเหล่านี้มาในรูปแบบของคำบอกกล่าว หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในจิตของเราเอง ดังนั้นจงตั้งมั่นในจิตของเรา จงสร้างความผูกพันที่บริสุทธิ์ต่อทุกสิ่งรอบตัว และจงระลึกอยู่เสมอว่า ทุกความสำเร็จ ความสงบ และความหลุดพ้น ล้วนเกิดขึ้นจากจิตที่ตั้งมั่น จงให้เวลากับตัวเอง เพื่อทำความเข้าใจ จงฝึกฝนจิตในทุกลมหายใจ ให้จิตใจเป็นหนึ่งกับความสงบ ให้ความรักและความเมตตาเป็นแรงนำทาง เมื่อเวลาผ่านไป จะพบว่าบ่วงกรรมที่เคยหนักหน่วงนั้น เริ่มเบาบางลง และในที่สุดจิตของเราจะเข้มแข็งพอที่จะสัมผัสกับความจริงแท้ของชีวิต ได้อย่างสงบและมั่นคง